ก็กราบสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมปลูกผักเต้น EP เท่าไหร่ก็ไม่รู้ และก็สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือมีโหมดพระจันทร์เรามาอัดก่อน 1 ชั่วโมงก่อนที่มันจะทำใหม่ ก็ตอนนี้เราก็ได้ไปซื้อเห็ดอันนี้มา มัชรูม เดี๋ยวเราค่อยเอาไปขายกัน และสิ่งที่เราได้มาใหม่สดๆร้อนๆตะกี้เลย ชอบมาก ชอบมาก เอาวางเนาะ เรามีสัตว์อยู่สามตัวที่จะเอาหมาไปขาย อันนี้ dragon fruit ติด moon แอนติดน้ำแข็งด้วย เดี๋ยวลองเอาไปแลกแต้มก่อน เห็ดอันนี้มันติด moon ปะ น่าจะไม่ติดนะ แอปเปิ้ลติด moon นี่เลยแล้วปัจจุบัน ไม่ใช่ดิแล้วในตอนนี้ที่บ้านในชีวิตจริงตอนนี้ฝนก็ตก ช่วงนี้หน้าฝนอย่าลืมดูแลสุขภาพทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวเราเอาไปแลกกับนกฮูกกัน โอ้ มีคน โอ้โห ขิงเม่น ขิงข่าตะไคร้กู สวัสดีจ้า ถ้าเกิดคลิปนี้มีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษด้วยสวัสดีจ้าแลกได้เท่าไหร่หรือ เอาไปกิน แลกได้เท่าไหร่เหรอ ได้ 5 แต้ม โอเค อีก 20 จะได้เป็นผลสุ่ม ขอไปเก็บผักมูนแป๊บนึงนะทุกคน ก็คือในสวนเรามันไม่มีอะไรติดมูนแล้ว อันนี้ไปถามนะคะคุณพ่อค้า คุณพ่อค้าหน้าเลือดให้เท่าไหร่คะ คุ้มไหม สวนเพื่อนคืออลังการงานเวอร์มาก มีอะไรขายปะ มีอะไรบ้างไหมล่ะ ทำไมมันมีแต่ผักไม่ดีเลยอะ โอเค อีก 7 วิ โอเค ถามผักรีเรียบร้อย ก็ฝนตก ฝนตกฟ้าร้อง ก็ไม่มีผัก LED ขายอะ โอ้ ไม่มีอะไรขายเลย ไปหา ยังไม่กลางคืนด้วย ทำอะไรดีหรอ เอาสาย มันมีอะไรติดมือบ้างไหม สตรอเบอรี่อันนี้ติดมือไหม อันนี้ไง อันนี้ติดมือ อ๋อ โพเทโต้ที่เรา ฉันต้องการอีกแต่มันไม่พอ มันไม่พอเลย มองไม่เห็นเลย โอ้โห โอเค มีมูลที่ขอ